มีข้อมูลจากผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะคะที่ให้ข้อมูลถึงการส่งเรือหลวงกระบุรีเรือประจวบคีรีขันธ์สี่และเรือประจวบคีรีขันธ์ห้าพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินดอร์เนียออกบินลาดตระเวนเพื่อที่จะค้นหากำลังพลมากกว่าสามสิบนายที่มีรายงานว่าสูญหายอยู่ในเวลานี้นะคะ
ค่ะซึ่งนับตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้รับทราบและติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดนะคะเช้าวันนี้เข้าทำเนียบแล้วตอบสั้นๆบอกกำลังช่วยอยู่ค่ะ ก่อนจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวสั้นๆถึงการให้ความช่วยเหลือกำลังพลของกองทัพเรือบอกว่ากำลังช่วยอยู่ค่ะ ขณะที่นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเปิดเผยว่านายกรับทราบรายงานและได้ติดตามสถานการณ์ที่เรือหลวงสุโขทัย เกิดอับปางด้วยความห่วงใยมีการสั่งการให้กองทัพเรือส่งเจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือให้ทุกนายได้กลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ข้อมูลล่าสุดพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการยืนยันว่าถึงแม้คลื่นลมแรงแต่ก็ต้องส่งเรือไปช่วยไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงกระบุรีเรือประจวบคีรีขันธ์สี่และเรือประจวบคีรีขันธ์ห้ากำลังกระจายกำลังเจ้าหน้าที่บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุมีเฮลิคอปเตอร์มีเครื่องบินดอร์เนียออกลาดตระเวนค้นหากำลังพลล่าสุดระบุที่สามสิบสามนายค่ะ พลเรือเอกอดุงระบุว่าก่อนที่เรือจะจมลงไปในทะเลนั้นกำลังพลทั้งหนึ่งร้อยสิบนายอยู่ครบทุกนายกระทั่งเรือจมลงไปแล้วจึงทำให้กำลังพลกระจัดกระจายกันออกไปคนละทิศคนละทางอีกทั้งยังมีลมแรงก็ทำให้เรือเล็กไปช่วยไม่ได้กำลังพลทุกนายสวมเสื้อชูชีพค่ะ และเช้านี้มีรายงานว่าพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการฐานเรือมีคำสั่งให้เลื่อนการจัด
กระบวนเรือ เป็นรูปตัวเลข
กิจกรรมครบรอบร้อยปีการสิ้นพระชนม์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ คือหนึ่งร้อยปี เสด็จเตี่ยนะครับแล้วก็จะมีคนบนเรือร่วมร้องเพลงในเวลาเดียวกันด้วย
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยให้เหลือเพียงพิธีตักบาตรพระสงฆ์หน้ากองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
จัดที่ศาลกรมหลวงชุมพร บนเขากรมหลวงฐานทัพเรือสัตหีบจะมีการจัดจะเป็นกิจกรรม
และหน่วยทหารทั่วประเทศเท่านั้นค่ะ
ร้องเพลง